เหลืออีกหนึ่งคนที่ต้องตามต่อ ส่วนเหตุนี้ติดตามอย่างต่อเนื่องจำได้ใช่ไหมคะ คุณป้าที่ไปโวยวายอยู่ที่สุรินทร์ที่
อ๋อ
ปราสาทตาเมือนธม
ตรงเนี้ยนะคะเนี่ยๆฝั่งนี้
เนี่ยป้าโมนิก้าใช่ไหมคะ
คุณป้าโม อา
ล่าสุดนี้มันมีรายงานข่าวว่าป้าเนี่ยเขาจะมาอีกแล้วนะแต่เขามีการนัดหมายกันวันนี้
อ้าว ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาน่าจะมา ซึ่งเดี๋ยวล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เลยขึ้นไปว่าเอ๊ะมันมีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้น ปรากฏว่าคึกคักมากเลย โดยเฉพาะมีเหมือนเป็นแบบว่าผู้ใหญ่บ้านแต่ไม่น่าจะใช่คนไทยมั้ง
อืม
ถือเป็นแบบวิทยุสื่อสารคุยวออยู่ค่ะลองฟังดูค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนทยอยมาก็เดินไปคุยอยู่ปราสาทตาเมือนธมเดินไปเดินมาสักพักหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามันสืบเนื่องมาจากนี่แหละคุณป้าโมนิก้านี่แหละแกมีการนัดพูดคุยกัน
อืม
บอกว่าเอาละนะเดี๋ยวเราจะมาที่ปราสาทตาเมือนธมในวันพรุ่งนี้คือ 20 กรกฎาคม โดยผู้ชายคนนี้อายุประมาณ 60 ปี แล้วก็คุยวอซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันผู้สื่อข่าวบอกไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคุยอะไรเพราะว่า ฟังไม่รู้เรื่อง
ก็เป็นภาษากัมพูชาเนาะอืม
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่คอยมาสอดส่องดูแลแล้วก็มีนักท่องเที่ยวของชาวไทยเนี่ยก็ขึ้นไปที่ใส่เสื้อสีเหลืองๆทีนี้ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวก็เลยไปส่อง Facebook ชุมชนคนสุรินทร์ปรากฏโพสต์ภาพป้าโมนิก้าหญิงกัมพูชาที่ชี้หน้าโวยวายแล้วก็ด่าทหารกัมพูชาเขาเขียนข้อความบอกว่าคณะทัวร์ต่างชาติจะมาเยี่ยมชมประเทศไทยเขาจะรวมตัวก็คือวันนี้แล้วจะออกเดินทางถึงเช้าวันอาทิตย์ที่
อืม
20 กรกฎาคมเป็นทัวร์ ABC Cambodia เดินทางมาทัศนศึกษาค่ะแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาจะใส่เสื้อ
อืม
ไปดูเสื้อเขาหน่อยไหมจะใส่เสื้อยังไงซึ่งก็เราก็นึกว่าเขียนข้อความอะไรที่แบบ
เสื้อยังไงอะคะ เฮ้ย
เป็นภาษาที่แบบบ่งบอกว่าเอ้ยวันนี้เราจะไปไม่ใช่เราก็ไม่รู้ว่า
อันนี้มันพยัญชนะของกัมพูชา
ใช่
แล้วก็ข้างล่างเป็นตัวอักษรภาษาไทย
กขคคงจฉชชน
อ๋อลายบัญญัติไตรยางศ์เฉยเลยอุ๊ย
คือดูเหมือน ประมาณนั้นเหมือนประมาณว่าบางคนคิดว่าเอ๊ะมันเป็นการเปรียบเทียบหรือเปล่า ว่าลักษณะเนี่ยมันคล้ายๆกันนะ
อ๋อ อืม
ไม่รู้ใครมาก่อนใครมาหลังหรือเปล่าทำไมป้าต้องทำแบบนี้คือคนเขาก็คิดไม่ออกไงว่าต้องการสื่ออะไรนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นที่จับจ้องอยู่ว่าตกลงวันพรุ่งนี้เขาจะมาทำอะไรบ้างเจ้าหน้าที่คงทราบข่าวแล้วล่ะก็คงจะต้องมีการวางแผนเพราะว่านี่เป็นเซเลบคนดังนะคะชื่อนโรดมแพนโมนิก้าค่ะ
อ้อ เห็นบอกว่าก็มาชี้หน้าโวยวายด่าทหารไทยไม่พอเจ้าตัวก็บอกว่าพอมันเกิดเรื่องแล้วทัวร์ไปลงอะค่ะก็พยายามจะขอโทษไหว้ขอโทษไม่ได้ขนาดนั้นฉันโดนว่าก่อน
หรอ
ฉันโดนเขาว่าก่อนแต่ดูลักษณะในคลิป ไม่รู้ใครว่าใครก่อนงงเหมือนกันคุณป้ารับบทเหยื่อเลย
ค่ะ
ไปดูเรื่องของบรรยากาศที่ตาเมือนธมหน่อยนะคะก่อนที่คุณป้าโมนิก้าเห็นบอกว่าจะพาคณะทัวร์มาทัศนศึกษาคุณฟ้านภัสเองนักข่าวของเราก็ไปสังเกตการณ์บริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ตั้งแต่เช้าเลยนักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยเพราะว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดค่ะเจ้าหน้าที่ก็เปิดให้เข้าชมปราสาทตาเมือนธมตั้งแต่ช่วง 9 โมงเช้ายาวไปจนถึง 3 โมงเย็นเบื้องต้นไม่มีปัญหาอะไรนะคะมีเจ้าหน้าที่ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาประจำการอยู่ตามจุดต่างๆซึ่งกฎการท่องเที่ยวปราสาทตรงนี้เนี่ยมีข้อตกลงร่วมกันก็คือห้ามนักท่องเที่ยวประกอบพิธีกรรมหรือว่าแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ใดๆภายในปราสาทป้องกันการกระทบกระทั่งแล้วจะเข้าไปภายในบริเวณปราสาทจะต้องบันทึกภาพใช้กล้องจากโทรศัพท์มือถือเท่านั้นนะคะแล้วก็การถ่ายภาพจะต้องเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอห้ามไลฟ์สดเด็ดขาดในขณะเดียวกันทีมข่าวสังเกตเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ทางฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
ที่เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนนอกเครื่องแบบอะค่ะพี่ปุ้ยคุณผู้ชมขึ้นมาบริเวณด้านบนของปราสาทเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งตรงนี้ก็มีการสังเกตกันแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้มีเหตุอะไรที่จะต้องเป็นกังวลมากเป็นพิเศษในขณะเดียวกันหลุมหลบภัยต่างๆเนี่ยตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วฝั่งของเจ้าหน้าที่เองก็แบ่งกำลังกันค่ะทหารจะดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยและความสงบภายในปราสาทส่วนฝ่ายปกครองก็จะมีหน้าที่หลักๆก็คือการก่อสร้างหลุมหลบภัยแล้วก็จัดระเบียบนักท่องเที่ยวถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาหลุมหลบภัยที่สร้างขึ้นทั้ง4หลุมเห็นบอกว่าพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ นะคะก็ มาดีๆเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่มาป่วนนี่อย่ามาเลยดีกว่านะคะไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้นนะคะบ้านใกล้เรือนเคียง